โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะมากครับไปที่เวลา2ทุ่มฟุตบอลโคซาฟาครับก็ไปดูบอตสวาน่าครับจะเปิดบ้านเจอแซมเบียนะครับบอตสวาน่าอันดับ 136 ของโลก ตัวหลักก็โซโกลัมบอยครับเทโรเซซิลกองหน้าเป็นทูซิแมงโอเรบอนเย่นะครับเจอกับแซมเบียอันดับ 88 ของโลกเกมล่าสุดเนี่ยไปแพ้โคโมรอสมา 0-1 นะครับอับราฮัมเซียนคัมโบครับซาวซูรูแล้วก็โยเซฟฟีรีนะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไป 3 ปีก่อนครับก็ปรากฏว่าเสมอ 1-1 ในเวลาก่อนที่แซมเบียชนะจุดโทษก่อนเกมเขามองแซมเบียน่าจะเหลื่อมนิดๆเพราะว่าอันดับโลกดีกว่าครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยไม่เน้นรายการนี้มากครับวัดใจบอตสวาน่าพี่เจนมองว่าไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลา 2 ทุ่มเช่นเดียวกันไปดูเอสวาตินีนะครับจะเจอกับแทนซาเนียเล่นที่แอฟริกาใต้สนามกลางนะครับเอสวาตินีอันดับ 154 ของโลกมีฟิลานี่เมมคองโฟบาเล่ซีคอนเซ่แล้วก็จัสติกฟิกัวราเซ่นะครับเจอกับแทนซาเนียอันดับ 107 ของโลกเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับมาดากัสการ์มา 0-1 ครับมีอัตลี่นาโดซิมองเอมบูซ่าแล้วก็มิสโมโดบี้นะครับเจอผลล่าสุด 2015 ปรากฏว่าเอสวาตินีชนะ 1-0 จริงๆตามหน้าเสือสูสีก็อาจจะมองแทนซาเนียเหลื่อมนิดๆด้วยอันดับโลกนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับเอสวาตินีสู้ได้ครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจเอสวาตินีไม่แพ้แน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลยปิดท้ายที่เวลา 1:30 นะครับไปดูฟุตบอลอาร์เจนตินาลีกบีอิตาเลียโนอันดับ 19 จะเปิดบ้านเจอกับอเมดิโนอันดับ 17 อิตาเลียโนมี 17 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะไลเนอร์มา 2-0 นะครับแนวรุกก็อเล็กซิสคาเบล่าโจนาธานริเวโรกองหน้าเมาโลคาวิล่านะครับนัดที่แล้วยิงได้เจอกับอเมดิโน 19 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ เรียลฟีล่ามา 0-1 นะครับ3แนวรุกก็มีโทมัสเมเรสฟรานโกอามันซากองหน้าเฟเดริโกมอตตานะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าอเมดิโนเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 1-0 ก่อนเกมเขามองอิตาเลียโนเหลื่อมนิดๆเล่นในบ้านแม่แต่ดูแล้วครับ head to head เป็นของอเมดิโนและจริงๆจะว่าไปฟอร์มภาพรวมฤดูกาลนี้สูสีมีโอกาสออกเสมอครับซื้อ 2 มุมวัดใจอเมดิโนทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่บอตสวาน่าเอสวาตินีและอเมดิโนครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย